สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวตัวของอุลตร้าแมนสูททาโร่เวอร์ชัน Action นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นอุลตร้าแมนคนใหม่ที่จะมาปรากฏตัวในอุลตร้าแมน Netflix ซีซั่นสอง ซึ่งเจ้าตัวทาโร่เนี่ยเดิมทีนะครับมีประกาศว่าของเนี่ยจะปล่อยในช่วงของเดือนสี่นะ แต่อยู่ๆนะครับทางบันไดเนี่ยก็เปลี่ยนแผนประกาศปล่อยของในช่วงของเดือนสามซะงั้น ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องดีแล้วกันนะครับกับตัวนี้เพราะว่าเราได้เล่นก่อนตัวของอนิเมะฉายเนาะก็จะได้รู้ว่าตัวของตัวทาโร่สูทเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ detail อะไรต่างๆเป็นยังไงนะครับก่อนที่อนิเมะจะฉาย ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นข้อดีนะครับของผู้บริโภคและกันที่ได้รับตัวของ figure หรือว่าตัวของโมเดลมาก่อนกำหนด ซึ่งส่วนตัวเนี่ยก็ถือได้ว่าดีใจมากๆเลยนะครับที่เจ้าตัวเนี้ยมาถึงก่อน ซึ่งเจ้าตัวทาโร่เนี่ยมันจะมีข้อดีมีโครงแบบไหนนะครับแล้วก็ในส่วนของการ action เนี่ยจะดีกว่าตัวก่อนยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยนะครับกับตัวของ Figure-rise Standard Ultraman Suit Taro นะครับและนี่คือหน้าตาของ Figure-rise Standard Ultraman Taro Suit เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ในส่วนของตัวทาโร่เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า detail เนี่ยจัดมาได้เต็มมากๆเลย เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็น detail ของพวกชุดเกราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั่วตัวเนี่ยมันจะมี detail เกราะหมดเลย ซึ่ง ตัวของทาโร่เนี่ยผมมองว่า detail เขาค่อนข้างจะสวยนะครับ เพราะว่าดูเกราะเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นเกราะที่เน้นยังไงเดียวผมขอบอกว่ามันเหมือนมันแบ่ง layer ของช่วงเกราะมาได้ดีแล้วกันนะครับ ว่าช่วงไหนเป็นช่วงแบบว่าช่วงผ้าหรือว่าช่วง bodysuit กับช่วงเกราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราตัดช่วงเกราะไปเนี่ยมันจะดูสวยนะครับ ส่วนตัวนะส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนอกจากการที่มี detail เกราะสวยแล้วเนี่ยผมยังมองว่าเรื่องการแยกสีของเจ้าตัวเองก็ทำมาดีกว่าตัวของเวอร์ชันก่อน เนื่องจากว่าตัวของทาโร่ในส่วนของ Color Timer ที่อกนะฮะตัวนี้เนี่ยจะทำการแยกชิ้นใสกับชิ้นเกราะมาทำให้เวลาที่เราเสียบตัว Color Timer เข้าไปบนตัวเกราะเนี่ยมันจะลงล็อกเราจะเข้ารูปตัวของ Color Timer แบบนี้ทันที ซึ่งเราไม่ต้องไปทำสีเพิ่มแบบตัวก่อนนะ ซึ่งก็เป็นข้อดีของตัวทาโร่ไปนะครับอ่าก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยประกอบง่ายนะฮะ detail สวยแยกสีมาดีนะครับก็เลยกลายเป็นข้อดีของตัวนี้ไปนะฮะในมุมมองผมนะถือว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นอุลตร้าแมนอีกตัวละกันที่ไม่ควรพลาดนะในลายของอุลตร้าแมน Netflix นะครับอ่ะ โอเค เรามาพูดถึงเรื่องการเพิ่มเติมของเจ้าตัวนี้บ้างดีกว่า ซึ่งในส่วนของการเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งเวลาที่เราประกอบเนี่ย จุดที่ผมอยากให้เพิ่มเติมเป็นพิเศษนะฮะ ก็คือคงจะเป็นการ paint ในส่วนของหน้าผากตรงแขนตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าตัวสติกเกอร์ให้มาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะไม่ลงล็อกกับตัวชิ้นส่วนนะครับ เวลาที่เราแปะไปเนี่ยมันอาจจะลอกได้หรือไม่ค่อยสวย เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่า paint ไปเลยจะดีกว่านะ พอ paint แล้วเนี่ยมันสวยกว่านะครับ นี่นะฮะผมก็ทำหมดเลยนะครับที่เป็นการ paint นะฮะใช้ Gundam marker ก็ได้นะครับ ง่ายสุดแล้ว Gundam marker แต้มๆไปนะครับ แล้วก็ในส่วนสติกเกอร์ที่เราจะใช้เนี่ยเราจะใช้แค่ในช่วงของช่วงขาเท่านั้นนะครับ ส่วนช่วงตั้งแต่ช่วงหัวจนถึงช่วงแขนเนี่ยไม่ใช้นะครับอ่ะ ลืมบอกนะครับ อาจจะมีใช้บ้างตรงส่วนของ detail พวกแผงอากาศหรือว่าด้านหลังเล็กๆอย่างนี้นะครับ ตัวเนี้ยใช้ไปเถอะเพราะว่าสติกเกอร์เนี่ยมันให้มาพอดีนะครับผมอ่ะขออภัยนะที่อาจจะข้ามบางช่วงไปนะครับอ่ะเรามาเข้าถึงในช่วงของจุดขยับของเจ้าทาโร่กันบ้างดีกว่า ในส่วนของจุดขยับของทาโร่เนี่ยก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้ หัวนะครับสามารถก้มเงยได้ประมาณนี้นะ แล้วก็การหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยให้เราดึงขึ้นมาหนึ่งช่วง แล้วก็สามารถบิดได้เลยนะครับ เนื่องจากตัวนี้มันติดดีไซน์นะ มันเลยต้องดึงขึ้นมาหนึ่งช่วงนะครับ อ่า เห็นปะสามารถบิดซ้ายบิดขวาปกติ อ่ะ แล้วก็แขนสามารถกางได้สุดขนาดนี้นะฮะ หมุนต้นแขนได้นะ แล้วก็งอแขนเข้าข้างในได้ขนาดนี้ ข้อมือหมุนได้กระดกได้นะ ตัวนี้เป็น ball joint อ่า แล้วก็แขนเนี่ยแน่นอนสามารถจะหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา มี butterfly joint นิดหน่อย ช่วงลำตัวก็สามารถบิดซ้ายบิดขวาได้ปกติทั่วไป แล้วก็งอตัวเนี่ยก็จะงอได้นะ ทั้งหมดด้วยกัน สาม ช่วงก็คือว่าตั้งแต่ช่วงบน ช่วงนี้ ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็จะงอได้ทั้งหมดด้วยกันขนาดนี้ นี่ อ่า แล้วก็สามารถก้มตัวได้ขนาดนี้ ถือได้ว่าตัวนี้เนี่ยการขยับเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะ ถ้าเราขยับในส่วนของช่วงตัว figure เนี่ยให้มันแยกออกจากกันเนี่ยก็จะขยับได้เยอะขึ้น แต่ที่ผมชอบเนี่ยคือช่วงนี้มันสามารถที่จะเพิ่มนะครับจุดขยับออกมาได้ช่วงหนึ่งเพื่อให้สามารถทำท่า superhero landing ได้นะฮะ อ่า แล้วก็ช่วงขาเนี่ยก็จะเปลี่ยนโครงเช่นกัน ตรงโครงจุดแดงตรงนี้นะครับ หรือว่าคือข้อต่อตรงนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนรูปแบบของโครงในไป ซึ่งทำให้ตัวของ figure สามารถที่จะหมุนข้อเท้าได้มาก หรือว่าอิสระมากขึ้นจากตัวก่อน อ่า ไปข้างหน้าได้ขนาดนี้ แล้วก็กางออกด้านข้าง ได้ขนาดนี้ สลับช่วงขานะ อ่า กางได้น้อยเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Figure-rise Standard มันไม่ได้กางได้เยอะนะ อ่า แล้วก็งอขาเข้าข้างใน สอง step นะฮะ ได้ขนาดนี้ ข้อเท้าบิดซ้ายบิดขวา แล้วก็สามารถกระดกขึ้นข้างบนได้ขนาดนี้ อ่ะ โอเค หมดแล้วนะครับสำหรับส่วน อ่ะ ขออภัยนะ ตัวนี้มันเป็น ตัวเนี้ยเป็นโครงเดิมนะครับ ช่วงขาโครงเดิมนะ เป็นระบบ ระบบยังเป็น C คลิปอย่างนี้อยู่ ซึ่งเป็นโครงเดิมของตัวอุลตร้าแมนตัวก่อนนะฮะ ก็เลยหลุดอย่างนี้ แต่ส่วนของช่วงตัวเนี่ยเป็นระบบใหม่หมดเลยนะครับ หรือเป็นโครงใหม่นะ โอเค ผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการสาธิตในส่วนของช่วงระบบโครงภายในของตัวทาโร่ไปเลยแล้วกันว่าแขนขาเหมือนเดิมแต่เอวจนถึงช่วงลำตัวทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวโครงใหม่นะครับ เลยทำให้ขยับได้ดีขึ้นกว่าตัวของซีรีส์ก่อนๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับตัวของจุดขยับทั้งหมดของตัวทาโร่และก็รายละเอียด detail ทั้งหมดของเจ้าตัวนี้ ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของ accessory ของตัวทาโร่กันนะครับในส่วนของ accessory ของตัวทาโร่เนี่ยหลักๆนะฮะก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้ก็คือในส่วนของตัวนี้ อันนี้จะเป็นทาโร่ bracelet นะครับที่เขาแถมให้กับตัวของทาโร่เนาะให้มาใช้ในตัวของซีรีส์แอนิเมชัน แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์สองชิ้นนะฮะก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟด้วยกันสองชิ้นตัวนี้จะเป็นชิ้นที่ติดที่หัวแล้วตัวนี้เป็นชิ้นที่ทำท่าปล่อยเหมือนปล่อยฝ่ามือออกไปนะครับอ่ะมีสองชิ้นแล้วก็มีฐานแล้วก็มี stand แบบนี้มาให้นะฮะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็คงจะเป็นมือด้วยกันทั้งหมดสามชิ้นก็จะเป็นมือจับอาวุธแล้วก็มือกำที่มาให้กับตัวของทาโร่ซึ่งตัวทาโร่เนี่ยมันจะมีมือน้อยกว่าตัวของตัวอุลตร้าแมนตัวอื่นนะเนื่องจากว่ามือของเขาเนี่ยที่ได้มาเนี่ยมันจะเป็นมือที่เรียกว่ามือที่ยังเป็นมือแบบคลายนิ้วแต่ว่ายังคลายนิ้วไม่สุดนะฮะจะมีการงอนิ้วอยู่บ้างซึ่งในส่วนของการติดตั้งอ c เซสซอรี่ต่างๆของตัวทาโร่เนี่ยก็มีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของตัวไฟเนี่ยก็ติดง่ายๆเลย ในส่วนของตัวหัวทาโร่เนี่ยมันจะมีช่วงอ่าเดี๋ยวขออนุญาตโฟกัสนิดนึงนะครับอ่ะมันจะมีเดือยตรงนี้อยู่จะเป็นร่องอยู่นะฮะ ให้เรานำชิ้นเนี้ยที่มีเดือยตรงนี้นะฮะเข้าไปเสียบ ตรงตรงนี้เลยนี่ อ่า เสร็จแล้วนะครับเมื่อเราเสียบไปเนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่ นะฮะ อ่ะ ก็จะเป็นตัวทาโร่ที่เดินเวอร์ชั่นไฟลุกอะเนาะซึ่งพอติดเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ อ่า ตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่แน่นเท่าไหร่นะครับก็จะมีความหลวมความหลุดของมันบ้างแต่พอใส่เข้าไปเลยเนี่ยถ้าเรามองด้านหน้าเนี่ยก็โอเคนะครับยังเท่อยู่ อ่า ในส่วนของตัวทาโร่ bracelet เนี่ยก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับเราก็ใช้มือนี้นะฮะพอแยกออกก็เป็นลักษณะประมาณนี้เราก็เอาตัวของ อาวุธนะครับเข้าไปให้เขาจับ นะก็จะได้ลักษณะประมาณนี้แล้วก็ให้ตัวทาโร่ของเรานะครับเอาไปถือ นะฮะ อ่ะ อ่ะลักษณะประมาณนี้นะฮะ อ่ะประมาณนี้ในส่วนของตัวอาวุธแล้วก็ตัวเอฟเฟกต์ไฟที่ส่วนหัวนะครับก็จะมีด้วยกันประมาณนี้ในการติดตั้งก็ค่อนข้างจะง่ายนะฮะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ในส่วนของการติดตั้งเข้าไป แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับเราต้องใช้อ่า ในส่วนของแกนพิเศษที่เขาแถมมาให้เนี่ยเพิ่มนะครับความสูงในการติดเข้าไปกับตัวฐานนะตัวนี้เนี่ยมันสามารถติดเข้ากับฐานตรงนี้เลยนี่ นะครับ อ่ะเนี้ย นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันสามารถติดตรงข้างบนนี้ได้นะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของ accessory ทั้งหมดของเขาเนี่ยก็มีด้วยกันประมาณนี้นะครับกับตัวของ Taro Suit เนี่ยก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้นะฮะ อ่ะ ต่อจากนี้เนี่ยก็เดี๋ยวไปฟังในส่วนของสรุปแล้วก็รับชมภาพ action ต่างๆของตัวอุลตร้าแมนทาโร่สูทกันได้เลยนะครับผมจบไปแล้วนะครับกับการรีวิวตัวของ Figure-rise Standard Ultraman Suit Taro Version Action Ver นะครับก็ต้องถือว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดีในเรื่องของการ action ไม่ว่าจะเป็นท่าต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้สามารถจับได้เยอะกว่านะครับแล้วก็ยิ่งในช่วงของขาที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ให้ตัวนี้มันสามารถที่จะหมุนต้นขาได้ง่ายนะครับแล้วก็กางขาได้ค่อนข้างสะดวกกว่าตัวก่อนเนี่ยเลยทำให้ตัวนี้สามารถ action ได้สนุกยิ่งขึ้นนะฮะรวมถึงช่วงตัวที่มีการพัฒนาให้สามารถงอหรือก้มได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน แล้วก็นอกจากตัวของตัว figure แล้วเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของตัว accessory ที่ให้มาก็ค่อนข้างจะโอเคไม่แย่ไม่ว่าจะเป็น effect part ฐานอาวุธต่างๆมือนะครับก็ถือว่าโอเคตัวนี้ไม่ได้แย่อะไรเลยส่วนตัวเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้ action สนุกมากๆเลยนะครับ action สนุกกว่าตัวก่อนๆที่ผมเคยจับมาอีกไม่ว่าจะเป็นตัวของอุลตร้าแมนเซเว่นต่างๆเนี่ยตัวนี้ action สนุกกว่านะครับซึ่งในส่วนของการให้คะแนนของเจ้าตัวทาโร่เนี่ยผมก็ขอให้คะแนนอยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ เลยนะครับก็เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยผมหักแค่เรื่องเดียวเองนะครับตัวโมเนี่ยถือได้ว่าสมบูรณ์ค่อนข้างโอเคนะครับแต่ที่ผมหักเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของ accessory ที่น้อยเกินไปเพราะส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าตัว accessory ที่ยังค่อนข้างจะมีจุดที่เพิ่มเติมได้อยู่ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Effect ไฟที่สามารถเพิ่มเติมได้นิดนึงนะครับก็น่าจะให้มามากกว่านี้ไม่ก็ในส่วนของอาวุธก็อาจจะมีอะไรที่เพิ่มเติมมากกว่านี้ก็ได้นะฮะก็น่าจะดีกว่าเนาะสำหรับตัวของตัว accessory ของตัว Taro นะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับตัวของ Figure-rise Standard Ultraman Taro นะครับก็ถ้าใครรับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับมีข้อมูลตรงไหนอยากเพิ่มเสริมเติมแต่งนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นเคยแล้วก็ใครที่รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆในช anel ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ